แนวข้อสอบการจัดประสบการณ์เรียนรู้หลักสูตรการศึกษาปฐมวัยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้อ หนึ่ง สาระสำคัญของการปรับปรุงหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คือข้อใด ตอบจอ มุ่งพัฒนาเด็กอย่างเป็นองค์รวมตามพัฒนาการและสมรรถนะ ข้อ สอง ช่วงอายุที่หลักสูตรการศึกษาปฐมวัยพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครอบคลุมคือช่วงใด ตอบค สามถึงหก ปี ข้อ สาม แนวคิด เด็กเป็นศูนย์กลาง ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สะท้อนในการจัดประสบการณ์อย่างไร ตอบงอ เด็กได้ลงมือปฏิบัติสำรวจและเรียนรู้จากประสบการณ์จริง ข้อ สี่ หลักการสำคัญของการจัดเวลาเรียนตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คือข้อใด ตอบจอ จัดเวลาให้เหมาะสมกับช่วงวัยจังหวะชีวิตและความสนใจของเด็ก ข้อ ห้า ข้อใดสะท้อนการจัดเวลาเรียนที่ไม่สอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตอบงอ กำหนดตารางเรียนรายวิชาแบบตายตัวตลอดปี ข้อ หก การจัดเวลาเรียนในหนึ่งวันตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ควรมีลักษณะอย่างไร ตอบจอ ผสมผสานกิจกรรมหลากหลาย เช่น เล่นอิสระกลุ่มย่อยกลุ่มใหญ่และกิจวัตรประจำวัน ข้อ เจ็ด ข้อใดสะท้อนแนวคิด เวลาเรียนรู้เกิดได้ตลอดวัน ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตอบคอ กิจวัตรประจำวัน เช่น รับประทานอาหารแปรงฟันเก็บของเป็นส่วนหนึ่งของเวลาเรียนรู้ ข้อ แปด ครูจัดกิจกรรมให้เด็กปลูกผักในกระถาง เด็กสังเกตการเจริญเติบโตรดน้ำอย่างสม่ำเสมอและผลัดกันดูแลต้นผักตามหน้าที่ กิจกรรมนี้สอดคล้องกับสาระการเรียนรู้และสมรรถนะผู้เรียนข้อใดมากที่สุด ตอบจอ ธรรมชาติรอบตัวบวกการอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างมีคุณธรรม ข้อ เก้า เด็กหญิงพลอยใช้กล่องนมและวัสดุเหลือใช้ประดิษฐ์บ้านของเล่น พร้อมอธิบายให้เพื่อนฟังว่าทำไมต้องเสริมฐานให้แข็งแรง พฤติกรรมนี้สะท้อนการจัดประสบการณ์ที่เชื่อมโยงสาระและสมรรถนะใด ตอบขอ สิ่งต่างๆรอบตัวเด็กบวกการคิดแก้ปัญหา ข้อ สิบ ครูชวนเด็กเล่าเรื่องสมาชิกในครอบครัว พร้อมกำหนดกติกาการฟังโดยไม่พูดแทรก เด็กส่วนใหญ่ปฏิบัติตามได้และรอคอยจนถึงคิวของตน กิจกรรมนี้เน้นสาระและสมรรถนะใดเป็นหลัก ตอบงอ บุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กบวกการอยู่ร่วมกับผู้อื่น ข้อ สิบเอ็ด เด็กทดลองเปรียบเทียบว่าวัตถุใดลอยหรือจมในน้ำ แล้วบันทึกผลด้วยภาพวาดของตนเอง กิจกรรมนี้สอดคล้องกับข้อใดมากที่สุด ตอบกธรรมชาติรอบตัวบวกการคิดเป็นและแก้ปัญหา ข้อ สิบสอง ครูจัดกิจกรรมให้เด็กฝึกเขียนคำศัพท์ยากจากหนังสือ โดยไม่มีการเล่นหรือสนทนาหากพิจารณาตามแนวคิด สาระบวกสมรรถนะ ข้อใดคือเหตุผลที่เหมาะสมที่สุดว่ากิจกรรมนี้ไม่สอดคล้องหลักสูตรปฐมวัย ตอบคอ เน้นผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการมากกว่าการพัฒนาสมรรถนะตามวัย ข้อ สิบสาม เมื่อต้องประเมินสมรรถนะการสื่อสารของเด็กสี่ขวบในรูปแบบการพูดกับผู้อื่น ครูควรออกแบบงานมอบหมายใดที่ได้ข้อมูลสัมฤทธิ์ชัดเจนที่สุด ตอบขอ ให้เด็กเล่าเหตุการณ์จากภาพ สองถึงสาม ภาพแก่เพื่อนและเพื่อนสรุปสิ่งที่เข้าใจได้ ข้อ สิบสี่ ครูออกแบบกิจกรรมร่วมกับผู้ปกครองเพื่อส่งเสริมสมรรถนะการอยู่ร่วมกันและการสื่อสาร แต่ต้องการหลีกเลี่ยงผลข้างเคียงเชิงลบ เช่น ผู้ปกครองครอบงำกิจกรรม วิธีที่เหมาะสมที่สุดคือข้อใด ตอบคอ ให้ครูกำหนดบทบาทชัดเจน ผู้สังเกตผู้ช่วย และให้เด็กเป็นผู้นำกิจกรรมในส่วนสำคัญ สิบห้า สมรรถนะใด มุ่งให้เด็กดูแลตนเองตามวัยจัดการอารมณ์และฝึกวินัยเชิงบวก ตอบคอ สมรรถนะการจัดการตนเอง ข้อ สิบหก กิจกรรม เล่านิทานแล้วให้เด็กสรุปใจความสำคัญ สองถึงสาม ประโยค พัฒนาสมรรถนะหลักใดเด่นที่สุด ตอบก การสื่อสาร ข้อ สิบเจ็ด การจัดกิจกรรมให้เด็กแก้ปัญหาด้วยเกมสร้างสรรค์เช่น เลโก้จิ๊กซอว์ พัฒนาอะไรเป็นหลัก ตอบขอ การคิดขั้นสูง ข้อ สิบแปด สมรรถนะ การอยู่ร่วมกัน เน้นผลลัพธ์ใด ตอบขอ รู้จักแบ่งปันช่วยเหลือรับฟัง ข้อ สิบเก้า ข้อใดสะท้อนตัวชี้วัดสมรรถนะการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลที่เหมาะสมกับเด็กปฐมวัยมากที่สุด ตอบจอ เด็กสามารถใช้เมนูง่ายๆเปิด ปิดแอปวาดรูปและหยุดเมื่อครูสั่งได้ ข้อ ยี่สิบ ครูออกแบบแผนการสอนแบบบูรณาการที่เชื่อมสมรรถนะการสื่อสารและการคิดขั้นสูง โดยใช้โครงการ ตลาดจำลอง ในโรงเรียนสำหรับการประเมินแบบสังเกตในรอบสุดท้าย คำอธิบายผลการประเมินที่แสดงว่าสมรรถนะทั้งสองบรรลุเป้าหมายควรมีลักษณะอย่างไร ตอบขอ เด็กสื่อสารข้อเสนอขายอย่างชัดเจน และอธิบายวิธีคิดที่ใช้ในการตั้งราคาอย่างง่ายต่อเพื่อนผู้ใหญ่ได้ ข้อ ยี่สิบเอ็ด ในชั้นที่มีเด็กหลากหลายความสามารถ รวมถึงเด็กที่มีความต้องการพิเศษ ครูต้องปรับการประเมินสมรรถนะอย่างไรให้มีความยุติธรรมและวัดผลได้จริงที่สุด ตอบก ใช้การประเมินรูปแบบพรรณนา รูบริก ปรับระดับเกณฑ์ตามจุดแข็งและศักยภาพของเด็กแต่ละคน ข้อ ยี่สิบสอง ครูใช้ข้อมูลประเมินสมรรถนะจากการสังเกตหลายเหตุการณ์ตลอดปีการศึกษา เพื่อนำไปออกแบบแผนพัฒนาต่อเนื่อง ไอ อี พี Life Plan สำหรับเด็กกลุ่มหนึ่งข้อใดคือการนำข้อมูลไปใช้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรปฐมวัยมากที่สุด ตอบขอนำบันทึกพฤติกรรมภาพถ่ายผลงานและรายงานผู้ปกครองมาวิเคราะห์ร่วม และกำหนดเป้าหมายที่จับต้องได้สำหรับแต่ละสมรรถนะ ข้อ ยี่สิบสาม การสะท้อนผลการเรียนรู้ Learning Reflection ร่วมกับเด็กวัย ห้า ขวบเพื่อส่งเสริมสมรรถนะการจัดการตนเองและสื่อสาร ควรใช้วิธีใดที่เหมาะสมและมีประสิทธิภาพที่สุด ตอบคอ ให้เด็กวาดภาพแสดงสิ่งที่รู้สึกและอธิบายด้วยคำพูดสั้นๆต่อหน้าหมู่เพื่อนหรือผู้ใหญ่ ข้อ ยี่สิบสี่ ข้อใดสะท้อน ความสามารถผู้เรียนเมื่อจบการศึกษาระดับปฐมวัย ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ครบถ้วนที่สุด ตอบงอ เด็กมีพัฒนาการสมวัยมีทักษะพื้นฐานในการดำรงชีวิตและพร้อมเรียนรู้ในระดับประถมศึกษา ข้อ ยี่สิบห้า เด็กสามารถใช้แท็บเล็ตเพื่อวาดภาพตามครู โดยไม่กดปุ่มอื่นอย่างสุ่มสี่สุ่มห้า แสดงสมรรถนะข้อใด ตอบจอ ใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ข้อ ยี่สิบหก สมรรถนะการคิดขั้นสูงในปฐมวัย มุ่งให้เด็กทำอะไรตามวัย ตอบกใช้เหตุผลง่ายๆแก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน ข้อ ยี่สิบเจ็ด ครูจัดกิจกรรม เล่นตามมุมแล้วให้เด็กผลัดกันรอคิว สมรรถนะที่พัฒนาเด่นที่สุดคือข้อใด ตอบคอยู่ร่วมกัน ข้อ ยี่สิบแปด พฤติกรรมใดบ่งชี้ว่าเด็กมีสมรรถนะการจัดการตนเองดี ตอบขอ เก็บของเล่นเข้าที่โดยไม่เตือน ข้อ ยี่สิบเก้า สมรรถนะด้านการสื่อสารในปฐมวัยต้องเน้นให้เด็ก ตอบขอ ฟังพูดอย่างมีเหตุผลตามวัย ข้อ สามสิบ กิจกรรม อภิปรายหลังทำงานศิลปะให้เด็กบอกความรู้สึกของตนเอง เป็นการพัฒนาสองสมรรถนะใดเด่นที่สุด ตอบงอ สื่อสารบวกจัดการตนเอง ข้อ สามสิบเอ็ด ครูสังเกตว่าเด็กหญิงเอเดินบนคานทรงตัวได้โดยไม่กางแขน ลุกนั่งได้คล่องและหลีกเลี่ยงจุดอันตรายในสนามเด็กเล่นได้ พฤติกรรมดังกล่าวสะท้อน ความสามารถผู้เรียนเมื่อจบปฐมวัย ด้านใดชัดเจนที่สุด ตอบคอ การใช้กล้ามเนื้อและดูแลความปลอดภัยของตนเอง ข้อ สามสิบสอง ระหว่างกิจกรรมเล่นมุม บทบาทสมมุติ เด็กชายบีรอคิวเล่นของเล่นโดยไม่แย่งผู้อื่น และเตือนเพื่อนให้เก็บของเล่นเข้าที่ตามข้อตกลงของห้องเรียน พฤติกรรมนี้สะท้อนความสามารถด้านใดมากที่สุด ตอบงอ การอยู่ร่วมกับผู้อื่นตามกติกาและคุณธรรม ข้อ สามสิบสาม ครูตั้งคำถามว่า ถ้าเราเอาน้ำใส่แก้วใบนี้กับแก้วใบใหญ่ อันไหนจะล้นก่อน เด็กหญิงซีทดลองเทน้ำเปรียบเทียบและอธิบายผลจากที่เห็นพฤติกรรมนี้สะท้อนความสามารถใดเป็นหลัก ตอบขอ การคิดเป็นและแก้ปัญหา ข้อ สามสิบสี่ ครูจัดกิจกรรมอ่านเขียนคำศัพท์ยากยากให้เด็กทุกคนอ่านออกเขียนได้ก่อนจบปฐมวัย การดำเนินการดังกล่าวไม่สอดคล้องกับแนวคิดความสามารถผู้เรียนเมื่อจบการศึกษาระดับปฐมวัย เพราะเหตุใด ตอบคอ การเร่งวิชาการขัดกับการพัฒนาแบบองค์รวมและตามวัย ข้อ สามสิบห้า ครูออกแบบกิจกรรม ปลูกผักในกระถาง ให้เด็กอายุ สี่ถึงห้า ปี โดยให้เด็กสังเกตการเจริญเติบโต รดน้ำวาดภาพและเล่าเรื่องสิ่งที่ตนพบกิจกรรมนี้สะท้อนแนวคิดใดของหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ชัดเจนที่สุด ตอบจอ การบูรณาการสาระผ่านประสบการณ์จริงของเด็ก ข้อ สามสิบหก ครูจัดกิจกรรม ร้านขายของ ให้เด็กอายุ ห้าถึงหก ปี โดยเด็กผลัดกันเป็นผู้ขายผู้ซื้อ ใช้เงินจำลองและพูดคุยต่อรองราคากิจกรรมนี้ตอบสนองสาระและการจัดประสบการณ์ในด้านใดมากที่สุด ตอบขอ การบูรณาการสาระภาษาคณิตศาสตร์และสังคมผ่านการเล่น ข้อ สามสิบเจ็ด ครูออกแบบกิจกรรมให้เด็กอายุ สาม ปีเล่นน้ำตักเทใส่ภาชนะหลากหลายรูปแบบกิจกรรมนี้สะท้อนการผสมสาระและการจัดประสบการณ์ในข้อใด ตอบคอ การจัดประสบการณ์ผ่านประสาทสัมผัสเพื่อพัฒนาหลายด้าน ข้อ สามสิบแปด ข้อใดสะท้อนการจัดประสบการณ์ที่ผสมสาระได้เหมาะสมกับเด็กปฐมวัยมากที่สุด ตอบคอ ใช้สถานการณ์ใกล้ตัวเด็กเป็นฐานและเชื่อมโยงหลายทักษะในกิจกรรมเดียว ข้อ สามสิบเก้า ครูจัดกิจกรรม ร้านขายของ ให้เด็กอายุ ห้าถึงหก ปีเล่นบทบาทสมมุติผู้บริหารต้องการประเมินว่ากิจกรรมนี้พัฒนาสมรรถนะตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือไม่ วิธีประเมินใดเหมาะสมที่สุด ตอบงอ การสังเกตพฤติกรรมการสื่อสารการร่วมมือและการแก้ปัญหาระหว่างเล่น ข้อ สี่สิบ ครูจัดกิจกรรมปลูกผักในแปลงโรงเรียน และต้องการประเมินพัฒนาการเด็กอย่างสอดคล้องกับการจัดประสบการณ์ ข้อใดเหมาะสมที่สุด ตอบจอ การบันทึกพฤติกรรมการดูแลรอคอยและสื่อสารของเด็กอย่างต่อเนื่อง ข้อ สี่สิบเอ็ด ครูจัดกิจกรรมให้เด็กอายุ สาม ปีเล่นน้ำตักเทเทียบภาชนะ หากต้องการประเมินพัฒนาการให้สอดคล้องกับกิจกรรม ข้อใดเหมาะสมที่สุด ตอบคอ การสังเกตการใช้กล้ามเนื้อการทดลองและปฏิกิริยาทางอารมณ์ ข้อ สี่สิบสอง การประเมินพัฒนาการเด็กปฐมวัยตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ควรยึดหลักใด ตอบงอ การสังเกตและเก็บข้อมูลพัฒนาการอย่างต่อเนื่อง ข้อ สี่สิบสาม สมรรถนะสำคัญของเด็กปฐมวัยตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เน้นข้อใดมากที่สุด ตอบจอ การคิดการสื่อสารการอยู่ร่วมกับผู้อื่นและการกำกับตนเอง ข้อ สี่สิบสี่ ข้อใดเป็นบทบาทสำคัญของครูปฐมวัยตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตอบงอ ผู้ออกแบบประสบการณ์และสังเกตพัฒนาการเด็ก ข้อ สี่สิบห้า การสร้างรอยเชื่อมต่อ Transition ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีเป้าหมายสำคัญคือข้อใด ตอบจอ ช่วยให้เด็กปรับตัวต่อการเปลี่ยนผ่านช่วงวัยและระดับการศึกษา ข้อ สี่สิบหก การจัดสื่อและแหล่งเรียนรู้ปฐมวัยตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ควรมีลักษณะอย่างไร ตอบคอ เปิดโอกาสให้เด็กลงมือทำและเรียนรู้ด้วยตนเอง ข้อ สี่สิบเจ็ด ข้อใดสะท้อนภาพรวม ความสามารถของเด็กเมื่อจบการศึกษาระดับปฐมวัยได้ถูกต้องที่สุด ตอบจอ มีพัฒนาการเหมาะสมตามวัย มีทักษะชีวิตและพร้อมเรียนรู้ระดับถัดไป ข้อ สี่สิบแปด ข้อใดสะท้อนหลักการ การประเมินเป็นส่วนหนึ่งของการจัดประสบการณ์ ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ชัดเจนที่สุด ตอบคอ สังเกตบันทึกและสะท้อนพัฒนาการเด็กระหว่างทำกิจกรรมจริง ข้อ สี่สิบเก้า ครูจัดกิจกรรมให้เด็กเล่นมุมก่อสร้าง โดยเปิดโอกาสให้เลือกวัสดุเองครูเดินสังเกตพูดคุยและจดบันทึกพฤติกรรมระหว่างเด็กแก้ปัญหาในการต่อบล็อก การดำเนินการของครูสอดคล้องกับการจัดประสบการณ์และการประเมินข้อใดมากที่สุด ตอบขอ จัดประสบการณ์ผ่านการเล่นบวกประเมินตามสภาพจริง ขอบคุณที่รับชม ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อรับข้อสอบชุดใหม่ก่อนใคร สวัสดีค่ะ